เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับผมกับ SSR Caulifla and Kale นะครับผมคู่ขา เรียกคู่หูดีกว่านะคู่หูนะครับผมสุดแกร่งนะครับแห่งจักรวาลที่ 6 นั่นเองนะครับผมมี 2 ตัวละครใหม่นะครับนั่นคือ caulifla and kale นะครับแล้วก็ cabba นั่นเองนะครับที่เป็นตัว support นะครับผมน่าจะใช่ไหมคือเดี๋ยวนี้ก็คือเทรนด์นะครับมาเป็นตัวรองข้างตู้ที่ออกแนวเป็นสาย support นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องแข็งแกร่งมากๆเลยนะนี่ไงฮะ Universe Survival Saga คี2 Defense 20 นะครับผมเปลี่ยนไปแล้วจะกลายเป็น Defense เท่าไหร่เอ่ยนะครับผม sup ให้ได้ถึง 40%โอ้โหคี3 40%โหดมากๆเลยนะครับผมมีบีเดลแล้วก็โกจิต้ากลับมาด้วยนะครับแล้วก็ 3 ตัวสุดท้ายนะครับผมที่สยองสุดๆเลยเคฟราฮิตแล้วก็โกคูบลูไคโอเคนนะครับผมเดี๋ยวจะมีฮิต EZA ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ถือว่าเป็น value นะฮะก็ฮิตเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับหลังจาก EZA ไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อย่าได้มาหลอกหลอนผมเลยนะฮะแล้วก็มีเคฟรานะครับที่ห่วยแตกอยู่ดีนะครับรอวัน EZA กันไปนะครับตอนนี้ก็ยังห่วยบรมโคตรอยู่ดีนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผม1รอบนะครับใช้เพชร25 เม็ดนะครับก็ จะได้ SR การันตีนะครับ <laughs> ซึ่ง 5 ตัวนะมันน่าจะเปิดเป็นหลาย step หรือเปล่าเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ น่าจะหลาย step อะไรอย่างนี้ไหมโอ้โหท่านวิสมานะครับแต่ว่า ได้1 SSR นะ ดูสิว่าจะมาเป็นตัวอะไรนะครับผม รอบ2รอบ3ก็น่าจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> คือกับเปิดมามันมีกาชาก็เข้ามาเปิดเลยนะไม่ได้อ่านอะไรเยอะนะครับรู้แค่ว่า วันนี้จะมีตัวใหม่มานั่นเองนะครับ SR 1ตัว ได้โก <laughs> จ้ะนะครับผม โอเค multi ที่2ก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับนี่1รอบได้1 SSR ได้7 SSR แล้วก็การันตี1ตัวนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าการันตีหน้าตู้หรืออะไรนะครับก็ SSR เป็น1ตัว ถ้ายังไม่มีแววก็ยังไม่ใช่นะครับ ยังไม่มีแววนะครับ วันนี้ถามว่าน่ากดขนาดไหนนะครับสำหรับเคล caulifla กับ cabba นะครับผมบอกเลยว่าเก่งนะครับแต่ไม่น่ากดนะครับ <laughs> ตัว Universe Survival มันมีเยอะนะครับแล้วผมว่าเคล caulifla LR ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับตัวนี้ก็ไปเล่นด้วยกันได้นะครับแต่ว่ามันจำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ Universe 6 ก็ไม่ค่อยจะใช่เมนผมด้วยนะฮะ ได้นึกว่าได้บีเดลจะดีใจมากโกคูอีกแล้วนะครับ <laughs> ซุปเปอร์ไซยันโกคู2ใบเลยนะครับอ้าวไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหแซงย่าหนักกว่าเดิม <laughs> หนักกว่าโกคูอีก <laughs> อาการหนักรอบ3ก็ยังใช้เพชร45 เม็ดนะครับการันตี feature SSR ว้าวนะครับผมเพราะฉะนั้นควรจะกดโปรโมชั่นกันไว้นะครับทุกคนอย่าพลาดนะครับอย่างน้อยที่สุดก็กดโปรโมชั่นนะฮะ3รอบเนี่ยโคตรคุ้มโอเคไม่มีเซโน no nothing นะครับแล้วก็มาเป็นบีโต้ธรรมดาโอเค นะครับ มันก็ต้องเป็นวีโต้ธรรมดาอยู่แล้วนะ ตัวนี้ไม่มี LR นะฮะ แต่ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ <laughs> จะเป็นฮีทจะเป็นโกคูบลูไคโอเคโอ้แล้วได้คาเบะนะครับ ดีเลยนะแบบนี้ เยี่ยมถือว่าได้ตัวใหม่ จากการร่วมสนุก ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว แล้วออกมาเป็นลิงยักษ์นะครับผม ลาทีไม่ใช่ โอ้ โอเค ได้ caulifla and kale แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเอ้ยไม่ใช่การันตีด้วยอ่ะ เฮ้ย ผมกำลังลุ้นอยู่โอ้ได้คาเบะตัว โอ้ my god Supreme Multi นะครับผมรอบนี้ 2 คาเบะ1 kale caulifla มาเฉยเลยนะครับ ตัวนี้มันดีหรือเปล่า <laughs> โอเคนะผมได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีคลิปรีวิว หรืออาจจะมี live stream ฟาร์มก็แล้วแต่นะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ โอเคนะครับโอ้ได้คู่หูมหากาฬมาแล้วนะครับ เก่งน่าดูเลยนะครับที่ตัวแบบนี้ทำไมตูได้วะ <laughs> ใจนี่ตั้งไว้เลยนะว่าแบบความจริงเนี่ยน่าจะได้ไอ้3ตัวข้างหลังนะครับ จะออกมาเป็นเคฟล่าฮิตหรือว่าโกคูบูไคโอเคนนะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ multi ที่ดีขนาดนี้นะครับ ได้ทั้งคาเบส2ตัวแล้วก็ได้ทั้ง caulifla and kale ด้วยนั่นเองนะครับ ตัวใหม่มานะครับ มันจริงมันตัวใหม่มากเลยนะ ผมรู้สึกได้ว่าทางฝั่ง JP เนี่ยเพิ่งจะตัวนี้ได้ประมาณสัก2เดือน2เดือน2เดือนนึงนะไม่นานมากนะครับ มาไวๆมากๆเลยนะมาถึงแล้วนะ โอเคนะครับผมและนี่คือการเปิดกาชานะครับ คือมันได้ในรอบแบบโปรโมชั่นนะคือแต่ความจริงผมก็กล่าวไว้แล้วนะถ้าเกิดว่ามันหมดรอบโปรโมชั่นไม่ได้เนี่ยก็กะว่าจะข้ามอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าไม่เป็นไร ได้ตัวใหม่มาเสริมนะครับ แข็งแกร่งด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นการเปิดตู้ที่ควรจะเปิดเฉพาะโปรโมชั่นนะครับ อย่างน้อยก็เปิดให้จนถึงรอบที่ 3 เพื่อการันตีอย่างน้อย 1 ฟีเจอร์ ไม่แน่คุณก็อาจจะดวงดีแบบผมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเปิดมันใช้เพชรไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ชาว global นี่สบายสบายจริงๆเลยนะ คือถ้าเกิดว่าตัวอย่างเงี้ยมันไม่ได้น่าเปิดมากนะก็เปิดแค่โปรโมชั่นพอแล้วนะครับไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวรอไปให้กับตัวอะไรที่มันเจ๋งๆ ช่วงต้นปีหน้านะครับ เพราะว่าอันนี้เดือนธันวาหรือนี่เดือนอะไรวันที่เดือนพฤศจิกายนนี่เดือนธันวาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอาจจะมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาตอนปลายปีหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันไปอีกทีแต่ตู้นี้เนี่ยเอาจริง value มันค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะฮะบีเดลก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับโกยต้าก็ดีแต่ก็เริ่มตกขอบของทีม GT นะไม่ได้แบบว่าโดดเด่นในทีมอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ผมแต่ยังไงก็ตามใครเปิดขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับ เราจะได้ถึง 30,000 subscriber ไวๆนะสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ